นี่ครับดูลิงลมล่อเป้าครับนะครับ เพิ่งต่อยมาเมื่อคืนจากพิษโลกครับเนี่ยมาช่วยล่อเป้าครับเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวออกแรงนะครับ เดี๋ยวละออกไปออกไป บอกไปด้วยปั๊บแล้ว มือจะตกดิต่อให้โดนเป้าดิ นี่ครับดูครูปั๊บลิงลมครับ นี่ครับ ครูปั๊บลิงลม เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวออกแรง แทงดีๆดิขายืนดีดิ ขาดีๆดิ ครูปั๊บสอนลูกศิษย์ครับตอนนี้ครูปั๊บสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์นักเรียนละออกแรงกันละ ถีบแรงเลย ครูปั๊บเขารับได้ถีบแรงเลย เก่งไว้ดิ เออ ถีบแรงเลยเอาใหม่ดิถีบใหม่ดิ เอ้ยออกแรง เอ้ยออกแรง มืออย่าตบเดี๋ยวปั๊บมือตบตบเลย มือตบตบเลย เอ้ยออกแรง เออ นี่อย่าเพิ่งหมดเลยละเก่งไว้ดิปั๊บลองถีบเก่งไว้ดิ ถีบดิเก่งไว้ บอกให้เก่งไว้ เองเก่งไว้ก่อนเองไม่ต้องล้มดิ เก่งไว้ก่อนไม่ต้องล้มแล้ว เก่งไว้เลยเก่งไว้ดิเก่งสู้ได้ป่ะดันไว้เองอย่าปิ้วดันไว้ เองดันไว้อย่าปิ้วเดี๋ยวแล้ว ยืนดียืนแน่นเลย ยืนดันไว้ แน่นดิเองอย่าปิ้วไปดิ
ถีบแรงอ่ะ
แรงว่ะ
แรง
แรงอ่ะหาแล้ว ใกล้ๆก้าวใกล้เลยมันโดนให้มันโดนเป้าเนี่ย นี่ให้มันโดนเป้าเนี่ยไม่ให้โดนเป้าเนี่ย โดนเป้านี่เดี๋ยวไปโดนหน้าเอง นี่มันโดนเป้าหลังนี่ก้าวไปลึก อย่างนั้นแหละ นี่เก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้โดนเป้าหลังอ่ะ ก้าวไปอีก ก้าวไปอีก นั่นแทงขาครูบอกแทงนี่แทงแล้วก็ลงเหมือนเดิมดิ ลงเหมือนเดิมนั่นแหละ ลงเหมือนเดิม ก้าวไป ก้าวไปดิไม่ก้าวไม่โดนหรอกศอกอ่ะ
เอาดิ
นี่ครับดูครูปั๊บรอบเป้าครับ
เอ้ย
เดี๋ยว
เอาดิ
โอ้ยระวัง
ปังทีม
โอ้ยเจอหลอกเจอหลอก
เอ้ย
ก้าวไปดิก้าวดิก้าวดิ ก้าวลึก เอ๊แล้ว เตะให้โดนนี่ให้โดนเป้าแน่เลย มันจะแน่น ก้าวไปยังไม่โดนอีก ก้าวไปให้มันโดนเป้าหลังนี่เนี่ยให้มันโดนเป้าเนี่ย อย่างนั้นละก้าวไป เอ๊แล้ว เก่งไว้ปั๊บเก่งไว้ แล้ว ครับครูปั๊บครับเพิ่งต่อยมาเมื่อคืนครับ มาช่วยล่อเป้าครับช่วงนี้ลูกศิษย์เยอะ ลูกศิษย์ที่ค่ายเยอะครูปั๊บมาช่วยล่อเป้า
ไม่ใช่ แทง แทงเว้ย แทงนี่ แทง แทงนี่หมดแล้ว
ครูปั๊บช่วยล่อเป้ามวยเด็กๆครับละโต้มั่งเป้าโต้มั่ง โต้มั่งเป้าโต้มั่ง ละ ก้าวไปก้าวไปแล้ว ออกแรง ครูปั๊บเขารับได้หมดออกแรง ต่อให้มันโดนดิ ก้าวไว้ ดีละ เร็วเร่งเร็ว เร่งเร็ว เบิ้ลเร็ว 3 4 5 7 8 9แล้ว10ซ้ายด้วยเร็ว อย่าเพิ่งหมด
เอาให้ดีเน็ต
เฮ้ย
ให้ดีเน็ตเลย
นี่ไม่เท่ากัน มันต้องข้างละ10
เอา10เลย
เตะดีลงไปดี ลงไปดีขาลงไปดี ปลายเท้าลงลงไปดี
เอาสี่ดีเอง
หมดหมด หมดครูปั๊บยังไม่หมดเลยโอ้โห
เอาเลย
เนี่ยครับครูปั๊บช่วยรอบเป้าครับเอาแล้ว นับด้วยเลยครูปั๊บ
สิ่งที่ปฏิบัติ
แล้วปฏิบัติแล้ว เร็วดิ นะ
1 2ลงอีก3เร็วเร็วเร็ว
แล้วเลย
4ลงอีก ลงอีก
ขึ้นสุดลงสุดแล้ว
เร็วเร็ว โอ้ เร็วเจ็ด
ไปถึง
8เร็วเร็ว2นี่9เร็วเร็ว10โอเค
ให้ปลาแปลงให้เรียกไอ้นั่นมาเลย
ตึงตึง
ตึงเรียกมา
เดี๋ยวครูปั๊บกินน้ำก่อน
ครูปั๊บเร็วนักมวยรออยู่เนี่ยแล้ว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 
หมดแรงแล้ว
แล้วลูกศิษย์รออยู่เนี่ยลูกศิษย์รออยู่แล้ว แล้วสองแผ่นดินแล้ว
สองพยัคฆ์
เอา
10ก่อน
แล้วครูปั๊บแล้วเสียบออกแรงดิ
1 2แรงๆดิ3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยแรงๆหน่อยออกแรงหน่อย
อ๋อ CPA หมดแล้วอ่ะ
ก็แล้วแต่เองก็บอกไปดิ
เอาดิ
ครูปั๊บก็ออกไปดิ
1
แล้ว
2 3 4
มือ
6 7 8 9 10
เออ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปก่อน
แยบข้างไหนอ่ะละ
ตรง
ก้าวไปดิก้าวไปดิมันโดนดิ
ตรงดิ แรงๆเลยแรงๆเลย1 2แรง1 2แรงเลย มือตรง ทีบ ทีบดิ
เดี๋ยวมันโดน
ทีบ เตะ โอ้ยไม่มีแรงเลย
อ่ะ
โอ้ยไม่มีแรงเลย
เอาก็เองก็บอกเลย
5 ทีก่อนไม่มีแรง เดี๋ยว1 2 3 4 5
ออกแรงหน่อย
ยับอ่ะ ยับ ยับยับอ่ะทีไป ทีไปทีข้างนู้นดิ ทีซ้าย ทีซ้าย เอา ทีบ หนึ่งก็ฝึกมาทีบ
ข้างไหน
โอ้ทีเป็นแต่ข้างขวาพี่
เฮ้ยมันต้องเป็นสองข้างเลย
เอา เองไม่ลองก็ไม่เป็นอ่ะ
ไม่หัดก็ไม่เป็นแล้ว
ทีบดิ ทีบ
เชื่อครูปั๊บเขาดิเชื่อครูปั๊บเขาดิแล้ว
ปานทีบไปแค่นี้เองทีบ ทีบไม่ใช่เตะดิ
ครับครูปั๊บลิงลมครับสอนลูกศิษย์ครับ
ทีบ ทีบ โอ้ ง่ายง่าย เตะ สอง
ยืนดีๆขายืนดี
เฮ้ย แทง แทงแรงแรง แรงนี่แรงแรงนี่ แรงแรง อีกคิว นี่
ไม่เรียกเขามาใหม่
เตะเตะให้อ๋อมดูแรงๆเตะไง มาดู
มาดูกันแล้ว
แรงแรง นี่ แรง นี่เห็นไหมไหนลอง
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละออกแรง
สองนี่
<laughs>
แอนแอน
อะไรนะ
แอนแอน
อะไร
เอ้ย
ออกแรงดิ
ออกเสียง
แรง
ไอ้เนี่ย หน่อย ทีม
ออกแรงเลย
ยังไงดิ
เรียนดิ
ทีม ยกดิเอง
มือ
ไม่ใช่เองจะยกอย่างเงี้ยไม่ใช่เองยกอย่างเงี้ย
แล้ว
ทีม
โดนเป้าโดนเป้า
ไงมันโดนตัวเนี้ย ทีม ทีม สองนี่ สอง เอาดิสองนี่ สองเอาเสียงไปดิ เอ๊ะ
ออกแรงดิ
แรงเอ๊ะ
อย่างนั้นแหละ
แรงดิ
ออกเสียงด้วย
เอ๊ะ
ออกเสียงด้วย
แทงเขา ขาไง
หายดี
อย่าพันกัน นี่ลูกแล้วแทงปุ๊บแล้วก็ลง
ลงเหมือนเดิมละ
แทงดิ
ปึ๊บ
แทง
ขาอย่าพันกันดิ
แทง แทง
อย่าพันกันขานั่นเดี๋ยวดี
อยู่แบบนี้ทำไม นี่อยู่ห่าง แทงปุ๊บแล้วก็ลง แทง แทง ขา อย่าแบะอย่าแบะ
อย่าแบะอย่าแบะแล้ว
ยืนตรงหน่อยหันขามา หันขาดิ
เห็นไหม
แทงเขา แทงเลย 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 เอาดิ แรงออกเสียงด้วย แรง ทีไปดิ ที เยี่ยมเลย บังไปบังอ่ะ บังไง บังไง ยกบัง บัง เอาเสียงด้วย
เร่งแล้วเร่งแล้วครูปั๊บลิงลมแล้วเร่งแล้ว
1
แรง
3 4 5 6 7
แรง
8 9
เด้ มือ เด้ ได้อีกข้างนะ
10 1 2 3
มือ
4 5 6 7 8
โอ้ย ยกละ
พื้นสองครับ
ฮะ ให้ทำอะไร
ปิดพื้นครับ
เอานับดิ สูงเลย
3 4 5ลงอีก 6 7 8 9 10โอเค
ทีละ
10 ที
พอยังเนี่ย
เดี๋ยวเหลือยกหนึ่งครับ
ฮะ
ยกหนึ่ง
เอาบอกดิ
ครับ
มีรายการวันไหนเนี่ย
20 พฤษภาครับ
ฮะ
20 พฤษภาครับ
ที่ไหน
พิษณุโลกครับ
ใครบอกมา
พ่อครับ
ต่อยใคร
ยังไม่รู้คู่ครับ
ฝากติดตามด้วย
ก็ ฝากติดตาม
FC
คอยเชียร์ด้วยนะครับลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับผม จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ